ไม่ต้องไปถึงวัดก็ได้บุญ มาดู 16 วิธีทำบุญง่ายๆให้ได้กุศล โดยไม่ต้องไปวัด โดยปกติแล้ว หากเราจะทำบุญต่างๆ เรามักไปทำบุญที่วัด แต่ก็ยังมีวิธีการทำบุญวิธีอื่นๆอีกหลายวิธี
มุมมันนี่สวยเลยนะ
ที่เราสามารถทำได้
เออพอดึงออกมาแล้ว
1.
อันนี้ต้องขยับ
ดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่อยู่ในบ้าน
ไม่
ให้ท่านมีความสุข
ไม่เป็นไรมุมนี้สวยแล้ว
พออยู่ตรง
อย่าทำให้ท่านเดือดร้อนใจหรือเป็นทุกข์
เขาอยู่ ให้มันเอียงกัน
ถ้ามีโอกาสอาจซื้อของมาฝาก และเรียกพวกท่านให้รับประทาน
ที่พัด
ของที่เราซื้อมา
เต็ม
เอาเหรอ
2. ตักบาตรตอนเช้าก่อนที่จะไปทำงาน 3. สวดมนต์วันละ1บท
ประมาณนั้น
4. ถวายน้ำเปล่า1แก้ว หรืออาหารคาวหวาน หรือจะเป็นดอกไม้พวงมาลัย ให้พระพุทธรูปที่บ้าน 5. นั่งสมาธิอย่างน้อย5นาที 6. ไม่กินเนื้อสัตว์ 7. พูดคุยหรือสั่งสอนเรื่องธรรมะ 8. ทำบุญกับพระสงฆ์ที่พบระหว่างการเดินทาง เช่น หากพบเจอพระสงฆ์ยืนรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์ ก็อาจจะไปบอกท่านว่าเราต้องการทำบุญ เนื่องจากไม่มีเวลาจะไปที่วัด
แรก
และขอเสนอตัวขับรถไปส่งท่านณจุดมุ่งหมาย
ใส่
หรืออาจถวายเงิน ผ้าไตร ผ้าจีวร หากพบว่าท่านกำลังซื้ออยู่ หรือมีร้านอยู่ใกล้ๆพอดี 9. ถ้าทราบว่าใครเดือดร้อนเรื่องใดๆ ก็ให้ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ และเราก็จะต้องไม่เดือดร้อน ทำตามกำลังความสามารถของเรา อาทิ ช่วยคนแก่ให้ข้ามถนน แอบได้ยินคนคุยกันว่าไม่มีเงินกินข้าว หรือเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ก็ให้เงินเขาไป ทั้งๆเขาไม่เดินมาขอ 10. ให้คำแนะนำที่ดีๆ กับผู้ที่มีความทุกข์ และเดินเข้ามาขอคำแนะนำจากเรา ให้มีความสบายใจ
ยาวๆ
โดยที่คำแนะนำของเรานั้นจะต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
เหลือกี่อั
11 ช่วยคนที่เขาเอาของมาขายกับเรา ตรงนี้ยกเว้นลอตเตอรี่ เพราะเราหวังผลจากลอตเตอรี่ที่ซื้อไปอาจจะถูกรางวัล ซึ่งการทำตรงนี้เราจะต้องไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น 12 ดูแลสัตว์เลี้ยงที่บ้านเป็นอย่างดี อาทิ อาบน้ำ จานใส่อาหารต้องสะอาด ดูแลเรื่องความสะอาดเรียบร้อยของกรง หมั่นพูดคุย คอยสังเกตว่าเขาชอบหรือรักอะไร ก็ให้เขาไป เช่น ชอบนอนในถุง หรือชอบนอนกับตุ๊กตา วโรกาสพิเศษ ก็มอบของให้เขาด้วยเช่นกัน อย่าคิดว่าเขาเป็นสัตว์เลี้ยง
กินยาด้วยนะแม่
13 จานชาม กินเสร็จแล้ว ควรล้างขึ้นมาทันที หรือถ้าไม่มีเวลา อย่างน้อยที่สุด ก็ควรล้างเอาเศษอาหารออกให้หมดก่อน เพราะมดจะได้ไม่ขึ้นมาบนเศษอาหาร ทำให้เวลาล้างต้องราดน้ำไปที่มดทั้งหมด 14 ถือศีลห้า 15 ให้อภัยในสิ่งที่เขามาว่าเรา ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตาม 16 สิ่งของที่ไม่ใช้ก็ให้คนอื่นไปใช้เป็นประโยชน์ มหาทาน ยิ่งให้ยิ่งได้ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม นี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ย พระเวสสันดรตัดใจได้หมดทุกอย่าง และก็ได้คืนหมดเช่นกัน ขอพรจากพระอินทร์ ได้อานิสงส์จากพระราชทานสองกุมาร ได้พระราชทานนางมัทรีต่อยาจกคือพระอินทร์ พระอินทร์ก็อนุโมทนาให้ศีลให้พร ทศพรก็มีพร10ประการ ข้อที่ว่าให้ชาวเมืองที่โกรธเคือง ให้หายโกรธ คิดว่าพระเวสสันดรตายไปหมด ไปอยู่สิงสาราสัตว์กลายเป็นสามัคคี ให้สองกุมารสิงสาราสัตว์ไม่กัดกิน ไม่ฆ่าสัตว์ เห็นไหม ทานอันนี้สำคัญมาก เรียกว่ามหาทาน มหาทาน ได้บุญได้ทานการกุศล ทุกคนตัดใจไม่ค่อยจะได้ จะให้ทาน อาตมามานึกดู ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งหวงยิ่งอด นี่จริงแน่นอน หมดไม่มาแน่นอน ยิ่งไม่ให้ยิ่งไม่ได้ ไม่ให้ใคร ใครเขาจะได้อะไร คิดว่าเราจะไม่ตายหรือ ไปอยู่ที่ชาติไหนก็ติดตามเราไป พรอันสำคัญคือถูกเนรเทศกลับไม่ได้ คืนคำไม่ได้ แต่ขอพรจากพระอินทร์ได้ พระอินทร์ก็บอกให้ขอพรมา ขอให้ชาวเมืองที่โกรธเคืองหายโกรธ และขอให้ฝนโบกขรพรรษ ฝนแก้ว ฝนเงิน ฝนทอง ตกมาอย่างที่ให้ทานไป ตกหน้าบ้านใคร ให้บ้านนั้นเป็นเจ้าของ ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องแย่งกัน ทานที่ให้แล้วกลับคืนมาได้แน่นอน ขอฝากโยมไว้ มารไม่มีบารมีไม่เกิด ประเสริฐไม่ได้ ถ้าคนไหนไม่มีมาร คนนั้นใช้ไม่ได้ ไปไหนเอาสบายอย่างเดียว เอาสบายอย่างเดียวไม่มีมาร รับรองท่านจะไม่ปลอดภัย ท่านจะมีแต่เสนียดจันไรตลอดรายการ มารนั้นทำให้เราดี อาตมาพูดให้โยมฟัง วันไหนโยมถูกด่ามาก วันนั้นเป็นมงคล วันไหนถูกป้อยอ เขาจะล้วงไส้เราโดยไม่รู้ตัว หลงเชื่อเราจะประมาท จะเสียท่าเสียทีต่อมารร้าย และที่เขามาป้อยอกับเรา ระวังให้ดี เขาไม่ได้รักเราจริง เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้ มีอะไรระลึกเสมอว่า อย่าขาดสติ ท่องไว้ อย่าเสียสติกับขาดสติ เสียสติไม่มีสตางค์ เงินทองหมดไม่มีโอกาสดี อย่าไปโลภมากอยากได้ของเขา ไม่โลภอยากได้ ยิ่งให้ยิ่งได้ มิใช่เป็นของเรา
พอดึงออก
ถ้าของเราก็รักษาไว้ไม่ใช่โลภ
แต่ถ้าเดินขนาดข้างหลัง
พระพุทธเจ้าสอน
ไม่
บางคนเข้าใจ
ห้อย
เอออันนี้สวยนะ
ผิด
ห้อยอยู่เขา
อยากมีเงินมีทองเป็นของเราเอง
ขยับกล้องขยับเอียงมาทางนี้หน่อย
ถ้าเป็นของเราเองไม่ใช่เป็นโลภะ
อะไร
หากินมาด้วยความสุจริต หากินมาด้วยความเหนื่อยยาก
หลุด
อาบเหงื่อต่างน้ำ ได้มาด้วยปัญญา ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรง โลภอยากได้ของเราที่ไม่ได้เป็นทุจริต ผิดศีลธรรม ก็เป็นฝ่ายดี เป็นกุศล
อ่ะประมาณนั้นแหละ
โลภอยากได้ของเขา มิใช่เป็นของเรา เป็นอกุศลเท่านี้เอง ฝากไว้ให้คิด ให้เรามีสติ อย่าเสียสติ ถ้าขาดสติ ท่านจะเสียสติ ท่านจะไม่มีโอกาสที่จะคิดดี คิดแต่ทางที่เอาแต่ใจตัวเอง ถ้าเรามีสติแล้ว จะคิดโดยดุลพินิจ พิจารณาด้วยเหตุผลข้อเท็จจริง จะแสนลำบากอย่างไรก็ทน นี่แหละถึงจะได้เป็นพระเอกนางเอกในเรื่องละครชีวิต ในละครเห็นไหม พระเอกลำบากไหม นางเอกลำบากไหม ตัวโกงตัวเลวตัวร้าย มารร้าย มารไม่ดี ไม่มีปัญญา ไร้เหตุผลดังกล่าวมาขั้นต้นทุกประการ บางคนเป็นชาวพุทธ เคยมานั่งเจริญพระกรรมฐาน พอไปชอบกับอิสลาม รักเขาจนหมดตัว แล้วทิ้งศาสนา เขาบอกว่าถ้ารักเราจริง เอาล็อกเก็ตพระมากระทืบได้ไหม เพื่อนอยู่ตรงนั้นก็ถ่ายรูปไว้ แหมสามารถทำได้ ลูกศิษย์ที่ดีเรียนจบปริญญาโท อาตมาเคยให้พระสุโขทัยไปองค์หนึ่ง อาตมาไปธุดงค์แล้วได้มา เหยียบเพราะรัก แล้วไม่น่าเหยียบย่ำศาสนา หากเป็นไปได้ ถ้าจะดีด้วยกัน ต่างคนต่างนับถือไม่ได้หรือ แล้วทำไมถึงไปทำกันเช่นนี้ อาตมาไม่เคยเหยียบย่ำศาสนาใด เป็นเรื่องที่เราต้องประทับใจจนมาทุกวันนี้ ขอฝากญาติโยม มีพระกรรมฐานก็จะทำให้กำหนดจิตได้ ไม่ไปโกรธเขา เขาก็บาปเสียเอง เดี๋ยวนี้ไม่มีงานทำ
เหลือกี่อัน
ย่ำแย่ไปตามๆกัน
สามป่ะ
ไม่มีกตัญญูกตเวทิตาธรรมเลย เราสอนไปยังไม่ดี
เหลือ
อุตส่าห์จบปริญญาโท
ฟ้า
ถ้าจะให้ดีต่างคนต่างนับถือไม่ได้หรือ ต้องทำกันอย่างนี้ด้วย ให้ข้อคิดนะ โม่ง3ตัวช่วยได้ นั่งเจริญพระกรรมฐานก็รู้ว่าโม่งดำคือใคร โม่งแดงคือใคร โม่งขาวคือใคร ชายประหลาดเราไม่เห็นตัว คือบุญกุศลนั่นเอง
มันเปิดได้ข้างบนยัง